สวัสดีครับ พี่น้อง
ตากับมือแล้วอยู่นี่
<laughs> เออ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพาขวัญครับ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ การทำหลังคาครับ หลังคากันแดดกันฝน จาก ช่าง ที่ได้มาตรฐาน
จากช่างขี้กระตึก
เออ
ติดต่อเลยนะครับติดต่อที่เดียไป
มาก่อน
ติดต่อเลยนะครับติดต่อที่เดียบ่ไปติดต่อมุงหลังคาเลย
<laughs> นี่ครับโอ้ยบรรยากาศมุมสูงครับ นี่ครับร้านแอร์ พุทธแอร์เซอร์วิส แอร์ด้านในครับหลากหลายยี่ห้อ แต่ว่ามื้อนี้ ว่างจากการติดแอร์ครับเลยมามุ่งสังกะสี กันแดดกันฝน โอ้ สร้างแหลมมาดุง
ตัดตะเล็กไป
บุรครับส่วนตัว ครับ สนใจแอร์ อยากได้แอร์มือหนึ่งมือสองครับ หน้าโฮมจับละเอียด ทักมาได้ครับ ที่เพจก็ได้ครับเพจพุทธแอร์เซอร์วิส คน ก็ย้อนเสียง
เฮ้ยถึงมานั่งทั้งนี้
ไงวะบัวคุยตก <laughs> เออ ครับบรรยากาศ เหมือนไปทางกันทีอะ เขาเอินแพทย์ยังก่อนเนี่ย เขาเอินแพทย์ยังก่อนซื้อมันอีหลีเนี่ย
ก็ชีส
บ่มันก็ชีสบ่ โอ้ ครับ แผ่นแม็กชีสมาสั่น หนาครับ เหมือนไปไอไปเอามาอีก เหมือนไปเหมือนแล้วเนาะ มาต่อครับ พ่อบ่ทอน ฮะ พ่อบ่ เอาอีกบ่ได้เนี่ยแผ่นเนี่ย
พ่อ
พ่อพอดีแล้ว
มันเหลืออยู่แผ่นหนึ่งบ่
หนึ่งกับสองอยู่แหละ บรรยากาศ ลมหนาวหนาว อาบน้ำบ่มื้อแลงอาบอยู่เนาะฮ้อน
ฮะ
อาบบ่น้ำมื้อแลงหนาว
โอ้เนี่ย
อากาศหนาวแล้ว
แต่ค่ายมาอยู่นี่
อากาศเย็นครับ จังหวัดร้อยเอ็ด ติดท้ายมุมแบบ มุมเป็นสี เหมือนจังหน่อยย้อนแสง ครับ
เฮ้บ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 
เอาโยมโยมโอ้ <laughs> บวชแล้วไงเหรอมึง <laughs> งามเลยเด้ เออ โอ้ ครับ โอ้สวยงาม เอา
ยิ่งยังไงกันเลยเสื้อราคาล้านก่อนไหม
เออ ยังโอ้แม่ง ตายแล้วมึงนึงอ่ะ เออ ยังอ่ะหายใจปะ <laughs> ตอนนั้นเอาน้ำไปแก่แล้วมาแรกอ่ะ
โอ้ใช่ว่ะ
คลายติมอ่ะ บรรยากาศ การ
ไปเว้ยข้าเราดิบัดนี้
ทำหลังคาครับ
ทำไมกันนอนจอ
ของช่างแอร์ที่กระเติก <laughs> ตอนนี้ว่างจากการติดแอร์ครับ มาทำสังกะสีกันมุงสังกะสีกัน สนใจแอร์ครับ ทักมาได้ครับที่แฟนเพจ ที่
ว่าเรื่องดีนะ
Facebook ครับ
ก็เถียง
บุตรแอร์เซอร์วิส มีช่างและมาตรฐาน รอรับบริการอยู่ครับ
พอหรือเปล่า
หรือบี
มุมสูงโอ้สูงเลยวะ คุณอ่ะ โอ้ นอนหนีไปเหมือนแรงเอาหล่อไม้กลมเนาะ
โอ้ยได้เลยข่อย
ได้ปะ
ข่อยเฮ็ดบันไดขึ้นมานอนนี่
นี่ไหม นี่ไหมตกไม้หน่อยพอดีนี่
ไอ้ป้าต้นไม้
เออ
แล้วว่าถอดกล้องตัวนี้หนี
อะไร
เอาเนี่ยโอ้
บ่ได้กล้องมึงบ่ได้มึงบ่ได้มึงบ่ได้
นะ
กล้องมันอยู่ไกลเพิ่น
กล้องห้างแล้วนั่นน่ะ
ได้ยินเสียง นะ
อะไรแล้ว
มันห่างแล้ว ลุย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 
มีเกียร์เพิ่มไหมนี่
คนขายแรง ฮะ
เอานี่ มันเกี่ยวดิ
ฟังง่าย
บังสังกะสีดีกว่าไหม นี่ที่บังเสา เสาบันใหญ่ได้ล่ะ
นี่ครับ สนใจแอร์
ตัดเสาแล้วอ่ะนะ
ว่าจะมีเอาพวกมือนี่
พิกัดโฮมช็อปร้อยเอ็ดครับ มีมือหนึ่งมือสองครับแอร์สภาพเยี่ยม คนก็สภาพเยี่ยมครับ <laughs> ตอนนี้ใกล้ตายแล้วตอนนี้ <laughs> ไปเอาเหล่ามาเด้อหมูแรกเด้อ
ร่างกายต้องการเราแล้วตอนนี้ เตรียมเพื่อนไปแล้ว
ต้องทำตามสัญญาเด้อ ไอ้ตะเคียมอ่ะ <laughs>
ตากู ไปแล้วอยู่นี่ทาง
เอา นอน พักผ่อน
เติมควันแล้ว
นี่ครับโอ้ย <laughs> บรรยากาศ สบายสบายครับกันเอง <laughs> เหตุงานนี่ได้เวลาเลิกงานแล้วล่ะเอา
กินหมูด้วยกินหมู
เออ กินมีกันนะ <laughs> เออทดลองตั้งสีไหม เออ ครับโอ้บรรยากาศ ตอนเย็นๆครับ ทำงานยังไงให้มีความสุขนี่ครับ นอนทำงานแบบนี้แหละครับ <laughs> สบายสบาย ครับ ไม่เครียดกับงาน ภาพอาจจะย้อนแสงไปหน่อยครับ นี่ครับ
ไปว่าเกียร์
เอาภารกิจลุล่วงไปด้วยดี เสร็จเรียบร้อยครับ มุงหลังคาวันนี้ ทีมงาน ช่างแอร์กระเติก ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ ลมหนาวเริ่มมาแล้ว สุขภาพ เริ่มเป็นไข้เป็นไอแล้วเป็นหวัดเป็นไอ พี่น้องก็ดูแลสุขภาพเช่นกันนะครับ รวยรวยรวยกันทุกคนครับไม่เจ็บไม่จนไม่ไข้เนี่ยลงมาลงมาเร็ว
คนแห่งห้องมากกว่าไหน
<laughs> ลงมา
คนหมดดีกันนะพวกสู
เอ้ยอย่ายัน โอเคครับพี่น้องครับ โอเคครับพี่น้องครับไปเจอกันใหม่นะครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ